มีเรื่องมาหลอนพอดแคสต์
สำนึกเพราะผี เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่หมู่ผมได้พบพ้อมา หมู่ของผมมีชื่อว่ากล้า กล้ามันอาศัยอยู่ในหมู่บ้านน้อยๆที่ห่างไกลจากตัวเมือง หมู่บ้านนี้มีผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อว่าลุงโก ลุงโกเพิ่นเป็นคนที่ชาวบ้านเคารพนับถือ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนจิตใจดี คอยซอยเหลือชาวบ้านเวลามีปัญหาอยู่เสมอ จนเฮ็ดให้เพิ่นเป็นที่รักมักอกมักใจของทุกคน แต่กะจั่งว่าล่ะครับ เมื่อใดที่เฮามีคนมัก เมื่อนั้นเฮากะสิมีคนซังคือกัน เพราะว่ามื้อที่ชาวบ้านทุกคนต่างกะพากันเสียใจกับเหตุการณ์ที่บ่คาดฝันได้มาถึง มื้อนั้นลุงโกต้องตายจากไปอย่างมีเงื่อนงำ เนื่องจากว่าการตายของลุงโกคือจั่งมีผู้ใดมาทำร้ายแกให้ถึงแก่ความตาย ก็นั่นล่ะครับ คือจะต้องตามล่าเสาะหาคำตอบว่าคนดีๆจั่งลุงโกนั้นไปมีเรื่องมีราวกับไผ นอกเสียจากเป็นการกระทำของลุงโกนั่นเอง ที่ไปขัดผลประโยชน์ของผู้ใดเข้า หลังจากที่ลุงโกเบิดลมหายใจ ญาติๆได้ปรึกษากันว่าสิจัดงานจั่งใดดี เพราะว่าลุงโกเคยเว้าเล่นเว้าหัวตอนที่เบิ่งรูปของปู่ ว่าถ้าหากว่าแกเป็นอิหยังไป ก็อยากให้ใช้วิธีเผาแบบคนรุ่นปู่รุ่นทวดของแกนั่นเอง วิธีการก็คือใส่กองฟอน โดยมีกองไม้ที่ตัดแล้วมาวางเรียงซ้อนกันขึ้น เพื่อที่จะนำโลงศพมาวางไว้ข้างบน แล้วก็จุดไฟ แล้วญาติพี่น้องก็จะถ่าจนกว่าศพจะไหม้เป็นขี้เถ้า หรือว่ากะถ่าจนว่าไฟมอดเบิด แล้วจั่งพากันกลับบ้าน การเผาศพแบบนี้เป็นการเผาศพแบบโบราณที่พากันเอิ้นว่าการเผาศพแบบกองฟอนนั่นเอง แต่ว่าพอลูกๆหลานๆได้ยินความคิดแบบนี้ ก็ได้มีความคิดเห็นที่ตรงกันว่า การเผาแบบโบราณนั้นเป็นการเฮ็ดให้ชาวบ้านเดือดร้อน พากันเผาแบบปัจจุบันนี่คือสิดีกว่า บ่ว่าสิเป็นเมรุ หรือว่าสถานที่ก็พร้อมเบิด การจัดการอิหยังก็สะดวก ก็ง่ายกว่าการเผาศพแบบโบราณนั่นเอง ได้มติแบบนั้นแล้ว ทุกคนก็ได้นำศพของลุงโกไปตั้งไว้อยู่วัด สวด 3 มื้อ แล้วก็จะเผาศพของลุงโกเลย งานศพกำลังสิผ่านพ้นไปครบมื้อ แต่ว่าก็เกิดเรื่องขึ้นซะก่อน มื้อนั้น ในขณะที่สินำศพของลุงโกขึ้นไปวางเทิงเมรุนั้น พิธีกรรมก็คือ จะเอาศพแห่วนรอบเมรุซะก่อน สิพากันย่างวนรอบเมรุอยู่นั่น ทันใดนั้น คนแบกโลงก็ได้ยินเสียงดังมาจากในโลง พร้อมทั้งมีเสียงฮ้องขอความซ่อยเหลือ เฮ็ดให้คนแบกโลงตกใจ เลยพากันวางโลงศพนั้นลง แล้วจู่ๆ ทันใด โลงก็เปิดออก เฮ็ดให้คนที่อยู่ภายในงานตกอกตกใจกันทุกคน เพราะว่าภาพที่เห็นคือภาพคนที่อยู่ในโลงบ่แม่นลุงโก แต่ว่าเป็นน้าเบิ้ม ซึ่งน้าเบิ้มแกเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง เป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านของลุงโก ทุกคนต่างแปลกอกแปลกใจว่าเป็นหยังน้าเบิ้มค่อยได้มาอยู่ในโลงนี้ได้ แล้วศพลุงโกนั้นหายไปไส พวกเฮาเหลียวเห็นท่าทางของน้าเบิ้มในตอนนี้ เบิ่งแทบสิบ่ได้เลย เหลียวเบิ่งแล้วคือจั่งคนตาย หน้าตาบ่มีสีเลือดอยู่เทิงใบหน้า น้าเบิ้มแกเว้าออกมาเองว่า แกเป็นคนเฮ็ดให้ลุงโกตาย แกได้ใส่ยาพิษลงในอาหารที่ลุงโกกินเมื่อตอนหลายวันก่อนหน้านั้น แต่หลังจากที่ลุงโกตายไปแล้ว ก็บ่เคยมีมื้อใดที่น้าเบิ้มจะอยู่อย่างสงบสุขเลย แกบอกว่าแกเห็นวิญญาณของลุงโกตามไปสู่หม่องสู่ที่ จนน้าเบิ้มแกอดบ่รนทนบ่ไหว จั่งได้ไหว้อ้อนวอนขอให้ลุงโกหยุดตามอาฆาตมาดร้ายแก ลุงโกบอกน้าเบิ้มว่าถ้าอยากให้เลิกตามเลิกราวี ก็ต้องเอาโตแกไปนอนในโลงจนกว่าจะวนรอบๆ เมรุเสร็จ น้าเบิ้มแกก็เลยยอมเฮ็ดตาม และแกได้เอาศพลุงโกไปไว้อีกโลงหนึ่ง น้าเบิ้มแกสารภาพกับชาวบ้านทุกคน มอบโตกับทางตำรวจ ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานดำเนินคดี น้าเบิ้มก็ได้ไปใช้กรรมอยู่ในคุก ส่วนสาเหตุการฆาตกรรมวางยาพิษให้ลุงโกถึงแก่ชีวิต สาเหตุมาจากการขัดผลประโยชน์ เนื่องจากว่าน้าเบิ้มแกอยากสิเก็บค่าเช่านาเพิ่มจากไทบ้าน แต่ว่าลุงโกได้ขัดขวางเอาไว้ บ่เห็นดีเห็นงามนำ ลุงโกเป็นห่วงว่าชาวบ้านสิเดือดร้อนนั่นเอง ชาวบ้านก็ได้แต่เสียดายที่ขาดผู้นำดีๆ มีเมตตาแบบลุงโกไป คนดีเป็นหยังบุ กรรมคือมาตัดรอน เฮ็ดให้อายุสั้นแท้บุ
มีเรื่องมาหลอนพอดแคสต์